มาเดินตลาดช่องตาอู ชายแดนสปป.ลาวครับ โอ้วุ่นวายแต่รถ หวาน ซื้อเปล่าครับพี่น้อง แมงกินูน
ย่างเข้าไปเลยค่ะ
เห็ดเพาะ ผักหวาน โอ้ของตัวของกิน หลายครับ
ไล่ไป
โอ้ย ทั้งเพิงปิ้ง เป็นตาแซ่บครับ พอจากบาทยาย
ห้าสิบบาทจ้ะ
ห้าสิบบาท
ห่อละห้าสิบ
อืม อันนี้โคตรขาย โอ้ยผักไก่เกี่ยวง่ายคักเลย แมงกินูน
เดี๋ยวอ้าวลูก
ข้าวเมาข้าวเมา คักแต่ว่า รถรถอะไรก่อน ได้แปดสิบ เรื่องอย่างงูพี่ตี
ย่างให้
แมงเพื่อนตาเด็ก โอ้ย คนไหนคนไหน
ที่เรียนสูบแม่ผมลูกจะสูบยาอยู่บ่ ไม่ไม่สูบ
โอ้แค่มดแดง ดอกกระเจียวดอกกระเจียว นี่ต้นนั่งรอพักอีหลอกนั่งรอ
นั่นเขาว่าคนกรุงเทพ
อ่ะ อ้าว ชูมือหน่อยชูมือหน่อย
ประเทศลาว
ใส่ละแนวใด
มาเที่ยวต่างประเทศ เที่ยวต่างประเทศ
เต้ใส่ละวีซ่า
วีซ่าไม่มี
มีวีซ่าไหม
ไม่ต้องขอวี ไม่ต้องมีวี บัตรประชาชนใบเดียว
<laughs> อ่าโอเคโอเค